นักกีฬาจากโรงเรียนวัดแหลมไม้ย้อยนะครับแหลมไม้ย้อยของเราปีนี้ก็มาแรงนะครับถึงจะมีเด็กน้อยแต่ก็มาสู้ด้วยสปริตของนักกีฬาติดตามด้วยขบวนของนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านคลองสามสิบเอ็ดนะครับปีนี้มาแรงจริงๆนะครับโรงเรียนบ้านคลองสามสิบเอ็ดสตาฟโค้ชมีแต่คุณครูสุภาพสตรีทั้งนั้นเลยนะครับแต่ นักกีฬามีความสามารถหลายๆประเภทเลยนะครับเป็นขบวนที่สี่ ขบวนที่ห้าเป็นขบวนจาก นักกีฬาจากโรงเรียนวัดศรีสุวรรณนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับวัดศรีสุวรรณแต่งสวยงามเลยครับไม่ว่าจะเป็นธงหรือป้ายเสือเหลืองนะครับเสือเหลืองมาจาก จากโรงเรียนวัดศรีสุวรรณครับ และขบวนที่ห้า ผ่านเข้ามาแล้ว ต่อไปจะเป็นขบวนนักกีฬาจากโรงเรียนวัดพิกุลแก้วนะครับโดยการนำของท่านผู้อำนวยการเสาวรุษยานสุธีนะครับเป็นผู้อำนวยการท่านใหม่เลยครับเพิ่งมา รับหน้าที่ที่โรงเรียนวัดบ้านวัดพิกุลแก้วนะครับ ลำดับที่หก ติดตามด้วยขบวนของนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านชะวากยาวนะครับจะ จะตามเข้ามาเป็นขบวนที่เจ็ดนะครับสำหรับขบวนพาเหรดของนักกีฬาของเราในวันนี้ ส่วนวงดุริยางค์เราได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนโพแก้วเบญจธารามนะครับได้ให้ ขบวน ขอประชาสัมพันธ์ไปยังคุณครูที่ควบคุมนักกีฬาทุกทุกท่านเลยนะครับ ถ้านักกีฬาของเราได้ที่เรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญคุณครูผู้ควบคุมนักกีฬาทุกท่านนะครับมาพร้อมกันที่บริเวณ เต็นท์ที่ด้านหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาของศูนย์พัฒนาคุณภาพบ้านพริกพิกุลออกของเราในวันนี้ตามมาด้วยโรงเรียน บ้านคลองสามสิบสามนะครับปีนี้ก็มาดีครับโรงเรียนบ้านคลองสามสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศไปแล้วสองรายการจากการแข่งขันสองวันที่ผ่านมานะครับและขบวนสุดท้ายเป็นของเจ้าภาพนะครับก็คือของโรงเรียนวัดโพแก้วเบญจธารามนะครับเข้าสู่สนามเป็นขบวนนักกีฬาขบวนสุดท้ายนะครับปีนี้รู้สึกว่าแต่ละโรงเรียนมีความพร้อมเพรียงสวยงามมากครับนักกีฬาในแต่ละโรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้นะครับซึ่งเรามีทั้งหมดเก้าโรงเรียนด้วยกันนะครับ
เรียนเชิญคุณครูผู้ควบคุมนักกีฬาทุกท่านนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเพราะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรอง